ตอนนี้เราอยู่ณจุดบริเวณสวนสาธารณะ อีกเช่นเคยนะครับ ในสัปดาห์ก่อน วันพฤหัสซึ่งเป็นการ ทดสอบการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับผ่าน Twitch แล้วก็ มีการทดสอบใช้ไมค์ต่างๆทั้ง 2D 3D แล้วก็บลูทูธนะครับ ซึ่ง ปัญหาในเรื่องของไมค์ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง เช่นเรื่องของ ไมค์ บลูทูธไร้สายนะครับเสียงกับภาพไม่ตรงกันแล้วก็มีเสียงซาว ดังกว่าเสียงพูดนะครับ ไมค์ตัวนี้ 3D ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเป็นไมค์ที่ เสียงพูดก็จะดังกว่าเสียงซาวนะครับ ส่วนไมค์ 2D นั้นก็คือ เสียงพูดกับเสียงซาวจะเสมอกันนะครับ นั้นกรณีใช้ไมค์บลูทูธภาพกับเสียงไม่ตรงกันแล้วก็ยังเจอปัญหาในเรื่องของ การที่เสียงซาวดังกว่าเสียงพูดแล้วจะเกิดอาการ พีค นะครับ พบว่ามันมีเสียงจี่อะไรนะครับ แต่ ถ้าเอามาใช้กับ การไลฟ์สดผ่าน พิมพ์ไลฟ์นะครับก็ อาจจะไม่มีปัญหาแต่ก็ เสียงก็ แล้วก็ทดสอบแล้วมัน เสียงกับภาพตรงกันนะครับ ถ้ามาใช้ ไลฟ์สดผ่านพิมพ์ไลฟ์ วันนี้เราจะไลฟ์สดผ่านพิมพ์ไลฟ์ซึ่งเป็น แอปที่มีคุณภาพสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูทิวทัศน์แล้วก็พร้อมคุยกันไปด้วยนะวันนี้จะไลฟ์ สด มาราธอนนะครับ คราวที่แล้วครึ่งแรก แรกๆเลยนะครับคือครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ เป็น1ชั่วโมง สัปดาห์ก่อนนะครับ วันนี้ จะไลฟ์สดยาวนะครับมาราธอน2ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้ Wi-Fi นะครับจากการปล่อย ฮอตสปอตจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เพราะนั้น คิดว่าเครื่องไม่น่าร้อนนะครับ ก็ อยากจะให้ดูการถ่ายทอดภาพที่มีความละเอียดสูงนะครับเห็นว่า แอปตัวนี้นอกจากจะมีความละเอียดสูงแล้วยังป้องกันในเรื่องของการกันสั่นได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทดสอบ การสั่น ผ่านระบบของแอป แล้วก็ตอนนี้เรายังใช้ไม้กิมบอลช่วยลดระบบการสั่นได้ด้วยนะครับวันนั้นอาจจะเห็นภาพ ที่ มุมมองที่ดีครับ วันนี้จะให้ดูทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยครับ แล้วก็จะคุยกันเรื่อยเปื่อยในเรื่องหัวข้อประเด็นในเรื่องของการ ไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้มุมมองนะครับ มุมมอง ใน ผมวันนี้ มาในช่วง เวลา บ่ายโมง 15 นาทีนะครับเนี่ยก็ ขับรถมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ เราจะ ถ่ายภาพด้วยระบบ ในส่วนของ ใช้ขาตั้งกล้องในช่วงต่อไป ก็สักประมาณครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เท่าที่มีเวลาเหลือแต่หลักๆวันนี้ เราจะมาทดสอบด้วยไมค์ 3D ตัวนี้นะครับ แล้วก็ภาพต่างๆ ที่เห็น ทิวทัศน์อยู่กล้องข้างหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ ภาพก็ชัดเหมือนกับ ของ Twitch เลยนะครับ ในแอป Twitch โดยตรงนะครับ แต่ Twitch นี่ จะได้ความละเอียดแค่ 720p นะครับแต่ถ้า เรา ใช้แอปตัวนี้ร่วมด้วยนะครับก็จะทำให้ได้ภาพที่มีความละเอียดสูง นอกจากนั้นยังสามารถซูมได้ด้วยนะครับอย่าง ดูภาพตรงนี้ครับ จะเห็นว่าการซูมภาพ ซูมได้ด้วย แต่ ของ Twitch เนี่ย ภาพความละเอียดต่ำแต่ไม่สามารถ ที่จะซูมได้นะครับ ไม่สามารถที่จะซูมได้ แล้วก็ไมค์ก็ delay ด้วยนะครับตัวนี้ สามารถปรับการ delay ของไมค์ได้นะครับ ซึ่ง เมื่อคืนผมได้ทดสอบแล้วลองมาใช้เลยนะครับก็หลังจากปรับแล้ว ก็จาก1วิเราลดความหน่วงไป3วินาทีนะครับ แล้วก็มาตั้ง สัดส่วนเหมือนเดิมแต่เราตั้งคุณภาพของไฟล์ ที่ลดลงไปนิดนึงก็จะได้ภาพ ที่ดี วันนี้ช่วงกลางวันแสดๆเลยนะครับ ผมก็ เปลี่ยนชุดนะครับเพราะทั้งใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวเพราะว่า วันนี้อาจจะ เจอแดดร้อนหน่อยนะครับเพราะว่าช่วง บ่ายโมงเศษๆตอนนี้ นะครับเราต้องเดินกันยาวเกือบ ต้องเดินกันยาวเกือบจะ2 ชั่วโมงเลยนะครับวันนี้นะครับจะรีวิวยาวเลยนะครับ ว่าจะมีการสะดุดไหมส่วนอินเทอร์เน็ตก็เช็ค ตัวจริงนะครับ ตัวโทรศัพท์ ก็คือ24นะครับตัวปล่อย hotspot ออกมามันวัดได้33ก็ ถือว่า ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ มากกว่า10 เมกถ่ายทอดสดออนไลน์อยู่ที่13 เมก ครับเดี๋ยวดูกล้องหน้านะครับก็ดู ไปเรื่อยๆครับ ระบบแอปของ ระบบแอปของ PIMLive เราพบว่า ตอนนี้นะครับจากการเปรียบเทียบกันสั่น ที่ใช้ของ Twitch เนี่ย ของ Twitch เห็นชัดเจนเลยครับว่า มันไม่สามารถลดระบบกันสั่นได้ครับอันนี้ว่าผมคิดว่าภาพ smooth นะครับ smooth ใช้ได้เลยครับในเรื่องของระบบกันสั่นนะครับที่ใช้ร่วมกับไม้ gimbal นะครับ ของ Twitch เราใช้ ไม้ gimbal เหมือนกันแต่เราพบว่า มันไม่สามารถ ลดการสั่นได้นะครับตอนนี้โอภาพ smooth เลยนะครับแถมได้ภาพความละเอียดสูงนะครับ ของ PIMLive เนี่ยมันมีข้อดีก็คือตรงที่ว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องเสียงเนี่ยไม่มีปัญหาเลยจัดการเรื่อง ความหน่วงอะไรของไมค์ได้นะครับ ส่วนภาพนี้ นะครับผม บอกไว้เลยภาพ มัน smooth ได้ความละเอียดสูง แล้วก็ซูมได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ตอบสนองได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ผู้ชมตอนนี้ช่อง Twitch ยังไม่มีคนเข้ามาชมนะครับ เรา ถ่ายทอดออก ผ่านช่อง Twitch นะครับโดยใช้แอปของ PIMLive ตรงนี้อาจจะไม่เห็นโลโก้เพราะเราซ่อน ของ โลโก้นี้ไว้นะครับ โอ้เยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับทดสอบไม่ผิดหวัง เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ การใช้มาก่อนแล้วก็เริ่มสังเกตนะครับ แต่ว่าตัวโทรศัพท์ จะต้องดีด้วยนะครับดีด้วยในเรื่องของสีสันอย่างนี้หรือความละเอียดสูงนะครับ ถึงจะเอามาใช้ ร่วมกับ ไม้ กิมบอลมันจะเสริมกันพอดี แอปดี โทรศัพท์ดีนะครับ ไม้กิมบอลมันก็จะเสริมกันทั้งหมด สีสันได้เลยนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูจุดเดิมนะ Twitch เขา ซูมไม่ได้นะครับแต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูในเรื่องของการอ่านป้ายนะครับ นี่ครับ ในจุดสวนสาธารณะ ห้ามขายห้ามผู้บริโภคห้ามเล่นการพนันนะครับเนี่ยจะเห็นว่า ถ่ายภาพ ระยะไกลนะครับ ทำหน้าที่ได้ดีเลยทีเดียวครับ เมื่อเช้าหลังจากทดสอบที่บ้านนะครับก็ เกี่ยวกับ การเลี้ยงปลาอินทรีอันนั้นก็ อินเทอร์เน็ต จะเสถียรกว่า อินเทอร์เน็ตเสถียรกว่านะครับแต่ตอนนี้เรามาใช้ ซิมแล้วปล่อย hotspot อีกเครื่องหนึ่ง อยู่หลังเป้กระเป๋าผมนี่ครับ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งปล่อย hotspot ออกมานะครับ ส่วนไมค์เราก็ใช้ไมค์ 3D ตัวนี้นะครับ ได้ทดสอบ วันนี้ได้ทดสอบทั้ง3ครั้งเกี่ยวกับไมค์ต่างๆนะครับเราก็เลือก ไมค์ตัวที่ ใช้ได้แล้วก็ ดีทั้งการอัดเสียงพากย์กับ เสียงพูดกับเสียงซาวนะครับน่าจะเก็บรายละเอียด ของเสียงได้ดีพอสมควรนะครับ ในช่วงแรกนี้เราจะ บริเวณใกล้ ริมน้ำใกล้ต้นไม้นะครับฟัง เสียง บรรยากาศ นะครับ จากสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ การแพนภาพเนี่ย มันอาจจะไม่ smooth เท่าที่ควรนะครับเพราะว่า ระบบเขาเนี่ยใช้ได้ไม่ถึง60นะ ตั้ง30ก็ยังไม่ถึงเลยนะครับเพราะนั้นภาพมันอาจจะ ไม่ smooth แต่ป้องกันการสั่นไหวได้ดีนะครับ แต่ สำหรับการถ่ายภาพนิ่งแบบขาตั้งกล้องถ่ายวิดีโอแล้วก็ pan เนี่ย เพราะว่าน่าจะดีนะครับ ถ้าถ่ายเร็ว แบบ action หรืออะไรเนี่ยเพราะนั้นการเดินช้าๆ หรือ ถ่ายกิจกรรมอะไรบางอย่างเนี่ย มันก็เหมาะคนละอย่างนะครับ ว่า frame rate เนี่ย ตั้งไว้ที่ 24 25 เองนะครับแต่มันลดลงมาเนี่ยเหลือเกิน ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ย13 frame rate นะครับลดลงไปนะครับ ส่วน ความละเอียดนะสัดส่วนเหมือนเดิมแต่ความละเอียดเนี่ย ค่อนข้างต่ำนะครับมันต่ำสุดก็คือ 1,000 กิโลไบต์อันนี้ตั้ง 1,500 กิโลไบต์แต่ก็ เก็บรายละเอียดของภาพได้ดีนะครับเราไม่กล้าตั้งสูงกลัวว่า ภาพกับเสียงจะไม่ตรงกันนะครับจริงๆเราก็อยากจะได้ภาพ ที่ มันดีที่สุดละเอียดที่สุดนะครับ แต่ภาพระดับ HD ขนาดนี้ เราถือว่า สุดยอดแล้วนะครับฟังเสียงนกนะครับฝั่งนี้ครับ ยังไม่เห็นคน ดูเลยนะครับ เราไม่ได้ดู โดยตรง ตอนนี้ก็เกือบจะ15 นาทีแล้ว เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ สีสันเนี่ยจากสังเกตผมว่าดีเลยนะครับแล้วก็มีความ smooth ไม่สั่นไหวมากมายนะครับ แบตเตอรี่ที่นี่ ค่าบ่งบอกสถานะการไลฟ์นะครับไม่ว่าจะ frame rate คุณภาพ การอัด ระดับไหน ไมค์ที่พูด เสียงดังออกหรือเปล่าหรือว่า ค่าแบตเตอรี่นะครับบอกหมดเลยนะครับ ตั้งอันนี้ แบตเตอรี่เหลือจาก100เหลือ 92% นะอีกนานนะครับ ยิ่งเราไม่ใช้ซิมโดยตรงเราใช้ Wi-Fi จาก hotspot อีกเครื่องหนึ่งด้านหลังกระเป๋าของตรงนี้ จุดนี้ครับ ต้นไม้ ร่มรื่นนะครับ จุดตรงนี้ เป็นฉากพอดีนะครับ เราจะเห็น ความร่มรื่น ของ ต้นไม้นะครับ ท้องฟ้า โอ้เก็บรายละเอียด ของโดยไม่ได้ปรับแต่งเลยนะครับเนี่ย สีของ ต้นไม้ เขียวแก่เขียวอ่อนสีฟ้า สีฟ้าเนี่ยเข้มกว่านิดหนึ่งระบบกล้องเขาดีนะครับ กล้องของตัวโทรศัพท์เครื่องนี้ ของผมใช้ Infinix Note 30 นะครับตัวนี้ จริงๆ กล้องของเขาเนี่ยถ้าใช้โดยตรงก็คือมันมีระบบกันสั่นนะครับ แต่ว่า มันก็เสียเวลา มาตัดต่อนะครับยิ่งอัดด้วยความละเอียดสูงการสั่นดีอยู่ครับแต่ว่า แบบไม่ออนไลน์นะครับ เรามาตัดต่อ เอาพื้นที่อาจจะเต็มแล้วก็มาตัดต่ออีกอันนี้ตรงทั้งภาพและเสียง นะครับเพราะนั้น พื้นที่มันถูกไปเก็บไว้อยู่ที่ เว็บไซต์ นะครับ หรือในแอปของเขาแล้วนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาตัดต่อปรับแต่ง ครับ นี่เราเดิน ขึ้น สะพานเล็กมุมสูงครับ แล้วก็ลองมองลงไปครับเนี่ย เสียง สีของแม่น้ำเงาของ ต้นไม้ใบไม้นะครับเนี่ยครับ ความมี กิ่งก้านสาขา ตอนนี้มีผู้ติดตามรับชมแล้ว1 คนนะครับ ครับนี่แหละครับ การทดสอบ การไลฟ์สดนะครับ ชัดเจนนะครับเขามี การแจ้งบอกนะครับ ว่าการ ถ่ายทอดสด ผ่านช่องทางนี้ก็ยังทำได้หลายช่องนะครับ แต่ บอกว่าความแรงอินเทอร์เน็ตไม่พอครับก็เลย ต้อง ถ่ายทอดสดผ่านช่องทางเดียวก่อนนะครับที่ Twitch ดู ความร่มรื่นนะครับจากสะพาน เล็กที่เราเดินมา เราจะเห็น ความสวยงาม ของสระน้ำที่บริเวณ สวนสาธารณะแห่งนี้ครับ เป็นสวนสาธารณะที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ให้ดูมุมรอบๆนะครับ ภาพสมมุตินะครับ แต่ผม พยายามที่จะแพน ช้าๆ แต่ถ้าแพนเร็วเนี่ยผม กลัวว่าภาพมันจะไม่ smooth นะครับ ชั่วโมงแรกเราจะ เดินณจุดบริเวณ ภายในนี้ก่อนเก็บบรรยากาศ เสียงของ ต้นไม้เสียงของ นกร้องใกล้บริเวณ ต้นไม้แถวนี้ครับ ครับร่มรื่นนะครับ ที่ สวนสาธารณะแห่งนี้ ภาพสมมุติเลยนะครับ เป็น แอปที่ช่วยถ่ายทอดสดของ ทีมไลฟ์นะครับ ถือว่าเป็น แอปที่ช่วยในเรื่องการสร้างสรรค์คุณภาพ ได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องสีสัน มีระบบป้องกันการกันสั่นนะครับ ในเรื่องของเสียงก็ไม่หน่วงระบบกันสั่นก็ดีนะครับ ภาพ สีสันก็ ไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับ นี่ยังไม่ได้มีการ ปรับแต่งอะไรมากมาย มาดูในส่วนของกล้องหลังนะครับ กล้องหลังจุด บริเวณ ที่ผม ยืนอยู่นี่ครับ นี่ครับเห็นว่า กล้องหน้ากล้องหลังก็ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับ ครับเดี๋ยวเดินต่อไปครับ มีหลายศาลานะครับจุดพัก สีสันดีเลยนะครับ มาที่ศาลาแห่งนี้ ดูมุมนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยหามุม จุดตั้งกล้องถ่าย วิดีโอด้วยขาตั้งกล้องแล้วค่อยแพนนะครับเดี๋ยวเรา สังเกตไปเรื่อยๆว่าเราจะใช้ศาลาตรงไหน วันนี้รู้สึกว่าคน ไม่ค่อยเต็มศาลาครับมาวันก่อน วันพฤหัสวันก่อนที่ผมมาทดลองไลฟ์สดวันแรกนะครับ คนเต็มศาลาหมดแล้วครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงวัน ทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ยังมีคนเยอะ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันเสาร์วันนี้เป็นวันเสาร์ช่วงวันหยุดนะครับ ก็ บางคนก็ กลับต่างจังหวัด นะครับ นี่ครับร่มรื่นร่มรื่นมากๆนะครับ มองไปแล้ว สบายตาสบายใจนะครับ สาธารณะนี่มีการสร้างคล้ายๆ แบบจำลองนะเนื่องจากมีพื้นที่เยอะ เพราะนั้น การมา เที่ยวในยามว่างนะครับ เหมือนกับการเดินป่านั่นแหละครับ มันจะให้ ความรู้สึกที่ สงบ เป็นตัวของตัวเองนะครับ ถ้าเราไปที่ห้างสรรพสินค้าติดห้องแอร์ อากาศเย็นดีเหมือนกัน แต่ว่าที่นี่ให้ความเป็นธรรมชาติคล้ายห้องแอร์ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะครับ ถ้าไปที่ห้างเนี่ยท่านจะไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับคนเยอะ แล้วก็มีสินค้ามากมายของอยู่ของกิน ของใช้นะครับ ทำให้เรา ไม่สะดวก ที่จะอยู่อย่าง เป็นตัวของตัวเองนะครับ เพราะนั้นก็ ถ้าอยากปลีกวิเวกอย่างนี้ก็แบบสันโดษนะครับผมแนะนำ เลยนะครับ เข้าที่สวน สาธารณะศาลานี้ก็ ว่างนะครับเนี่ย ภาพสีสันดีนะครับ จุดนี้นะครับ เราลอง ยืนมุมสูงดูนะครับ ยืนมุมสูงดูนะครับสาหร่ายอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดูระบบ ซูมนะครับของ แอปของ PimaLive นี่ครับ ของ Twitch เนี่ย ภาพความละเอียดต่ำแล้วก็ซูมไม่ได้นะครับไมค์ก็อาจจะ ถ้า ไลฟ์สดโดยตรงเนี่ยไมค์ก็อาจจะ delay นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของ delay หลังจากที่เราทดสอบไมค์ 2D 3D ไมค์บลูทูธ มีระบบการสั่นที่ดีภาพแสงสีสันใช้ได้มี การซูมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับเนี่ย ครับ นี่ครับ มันซูมเข้าไปดูได้นะครับ PimaLive เป็น แอปที่ดีมากนะครับช่วยในการถ่ายทอดสดแล้วก็ ความสามารถมันสามารถทำได้ ถ่ายทอดได้หลายช่องทางนะครับ ทางช่อง ฝั่งยุโรป ของ Twitch หรือว่าทาวเวลนะครับ เป็นช่องทาง Facebook YouTube ได้หลาย ช่องทางจริงๆครับ แต่อินเทอร์เน็ตจะต้อง เสถียรแล้วก็แรงนะครับอันนี้ผมถ่ายทอดช่องทางเดียวที่ช่อง Twitch นะครับ เนี่ย ซูมเข้าซูมออกนะครับก็ทำได้ดีเลยนะครับ